นี่นะฮะ shelf ของหัวเชื้อจุลินทรีย์ของ เจ เอส พี โอ้โหบอกเลยว่าขายดีมากหมดเกลี้ยงเลยเหลืออยู่แค่สามแกลลอนเท่านั้นเอง
ก่อนที่เราจะได้ขายก็ได้ลองใช้จริงก่อน
ซึ่งทดลองได้ผลถึงเอาไปขาย
ใช่
เลือกคุณภาพที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าแล้วก็เกษตรกรเนาะใช้ผลิตภัณฑ์ของ เจ เอส พี มาตลอดเลยเหรอครับช่วงช่วงที่เอาเข้ามาแรกๆครับผมเท่าที่ดูคือต้นค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเลยนะร่องรอยคือเนียนกริบไม่มีโรคต่างๆนี่ใช้จริงหมดเกลี้ยงนี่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 ใช้จริงนะฮะ
ก็ใช้มาตลอดครับ
เกษตรสัญจรครับวันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรีครับที่อำเภอขลุงอยู่ที่นี่เลยฮะร้านสวัสดีเกษตรสาขาขลุงฮะที่นี่ครับเขามีผลิตภัณฑ์หัวเชื้อจุลินทรีย์ของ เจ เอส พี ขายอยู่ด้วยเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาหน่อยดีกว่าว่าทำไมเขาถึงเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาวางขายที่ร้านเขาครับไปตามผมมาเลยฮะเจอแล้วครับนี่นะฮะ shelf ของหัวเชื้อจุลินทรีย์ของ เจ เอส พี โอ้โหบอกเลยว่าขายดีมากหมดเกลี้ยงเลยเหลืออยู่แค่สามแกลลอนเท่านั้นเองนี่อย่างที่บอกว่าก็เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นออร์แกนิกนะแล้วก็สิ่งสำคัญคือพอคนได้ใช้และติดใจเอออย่างที่บอกว่าเขาจะช่วยปรับสภาพดินแล้วก็สามารถให้รากดูดสารอาหารได้เต็มที่แล้วก็สามารถทำให้ต้นเติบโตไวแล้วก็ใบออกผลดกดีเออนี่เขาก็จะมีบอกเลยนะครับรายละเอียดต่างๆเลยว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้างเออดีว่ะผมชอบว่ะโหเจ๋งมากเลยทุกคนขายดีแบบนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเชิญเจ้าของร้านเข้ามาคุยหน่อยดีไหมเจ้าของร้านอยู่ไหมครับมีใครอยู่ไหมฮะ
อยู่อยู่ครับครับสวัสดีครับผม
โอเคสวัสดีครับโอ้โหอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยยังวัยรุ่นอยู่เลย
ชื่อ ชื่อป๊อปครับ
คุณป๊อปคุณป๊อปก็คือเป็นเจ้าของร้านสวัสดีเกษตร
ครับผม ใช่ครับ
อ่าเปิดมานานยังครับเนี่ย
จริงเปิดตั้งแต่รุ่นลุงประมาณยี่สิบปีได้
อ๋อก็แสดงว่าเป็นเหมือนเจนสามได้ไหม
ประมาณนั้นเจนสาม
อ่าโอเคเอางี้ดีกว่าเห็นสินค้าขายเกลี้ยงเกือบหมดเหลืออยู่สามแกลลอนขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ เจ เอส พี
ก็ขายดีครับเพราะว่าก่อนที่เราจะได้ขายก็ได้ลองใช้จริงก่อน เพราะว่า
ครับ
ญาติพี่น้องแล้วก็เป็นชาวสวนก็ให้เขาลองทดลองฮะพอใช้แล้วได้ผลแล้วก็เอามาวางขายก็เห็นผลครับ
ครับผม ก็คือแสดงว่าตอนแรกก็คือก่อนที่จะเอาสินค้าต่างๆมาวางในเชลฟ์มาวางในร้านของเราเนี่ยก็คือมีการทดลองก่อนแล้วฮะ
ต้องทดลองก่อนครับ เพราะว่าถ้ามันแบบไม่ได้ทดลองเราไม่มั่นใจครับก่อนขาย
ครับผมสำหรับหัวเชื้อจุลินทรีย์ เจ เอส พี เนี่ยขายมานานเนี่ยครับเนี่ย
ประมาณห้าหกเดือนครับ
ครับผมเขามาพูดคุยกับเรายังไงบ้างครับ
เขาก็ได้มาบอกสรรพคุณแล้วก็มาให้ดูรีวิวการใช้
ครับ
แล้วก็ให้ดูถึงแลบการทดลองเขาครับผมก็มองว่าแบบเขาก็มีแลบอะไรใหญ่ครับ
อ่า ครับผม อ่าอ่า
เห็นถึงคุณภาพของเขาครับ
ครับผมเขาเรียกว่ามีคุณสมบัติแล้วก็มีสิ่งต่างๆรองรับหมดเลยก็ทำให้เชื่อใจได้แล้วก็มั่นใจได้
ใช่ เชื่อจะได้ ได้
ในการที่จะเอาไปใช้กับสวนทุเรียนของเรา
ใช่
เกษตรกรตอนนี้เริ่มหันมาทำเกษตรแบบออร์แกนิกกันค่อนข้างเยอะใช่ไหมฮะแล้วก็หัวเชื้อ
ใช่ครับ
เจ เอส พี เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุลินทรีย์ดีที่จะไปช่วยปรับสภาพดินแล้วก็ไปช่วยให้รากเจริญเติบโตได้ไวสิ่งสำคัญคืออะไรรู้ป่ะที่ผมชอบมากคือเขาสามารถแก้ไขปัญหาแล้วก็ไปลดเรื่องของโรคเน่ารากเน่าแล้วก็ไอ้พวกสารไฟท็อปต่างๆที่มันเกิดกับทุเรียนใช่ไหมฮะ
ปัญหาปัญหาหลักเลยครับมันใช่ครับ
เมื่อกี้ก็คือน้องป๊อปบอกไปแล้วว่าก่อนที่จะเอามาขายตรงนี้ก็คือมีการทดลองใช้เองก่อนด้วยเป็นยังไงบ้างครับผม
ใช่ครับ ดีเลยครับแล้วว่าทดลองในสวนก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลตรงนี้ครับ
จริงเหรออยู่แค่นี้เองเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นขอไปดูหน่อยได้ไหมว่ามันเจ๋งยังไงแล้วก็มันดียังไงเดี๋ยวอาจจะให้แบบน้องป๊อปพาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ได้ครับผม
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูที่สวนของน้องป๊อปกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงใช้แล้วได้ผลและสวนสวยงามขนาดไหนไปครับน้องป๊อปไปพาไปหน่อยฮะไปเลย
ได้ครับ ได้ครับผม
โอ้โหเข้ามาในสวนค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะป๊อปเพราะว่าดูจากต้นทุเรียนคือแบบว่าดูแลดีมากแทบไม่เป็นโรคเลยต้นทุเรียนนี่ไซส์ประมาณกี่ปีครับเนี่ย
ครับผม ประมาณห้าปีได้
ห้าปีโอ้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ เจ เอส พี มาตลอดเลยเหรอครับช่วงช่วงที่เอาเข้ามาแรกๆครับผมโอ้โหดูเท่าที่ดูคือต้นค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเลยนะเพราะว่ามองไปเนี่ยแทบจะไม่เห็นไอ้ตัวที่เป็นเขาเรียกอะไรไฟท็อปอะไรเงี้ยที่เป็นเป็นปัญหาเลยนะ
ก็ใช้มาตลอดครับ ใช่ครับ
ต้นนี้โอ้โหค่อนข้างสมบูรณ์เลยท็อป
ทำลูกปีแรกครับต้นนี้
ทำลูกปีแรกอ่าต้นนี้กี่ปีฮะเนี่ย
ห้าปีครับต้นนี้
ต้นนี้ห้าปีร่องรอยคือเนียนกริบ
ใช่
ไม่มีโรคต่างๆอันนี้วิธีการดูว่าต้นสมบูรณ์ดูยังไงครับ
เราจะดูที่ใบครับว่าใบสวยไหมแล้วก็ต้นครับว่าจะไม่มีโรคท็อปอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม ครับ ครับผมอ่าดูใบอ่ะไปดูใบก่อนดีกว่าไหนๆมาแล้วใบเขาลักษณะจะเป็นยังไงต้นทุเรียนที่สมบูรณ์ครับ
ใบก็ต้องกลางใหญ่สวย
เออแต่ค่อนข้างแบบสวยเลยนะแล้วก็มีความแบบเขียวเข้มอย่างนี้เลยนะเออดูดิอันนี้
ใช่ครับ ติดลูกแล้วครับตรงนั้น
อ่านี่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 เริ่มติดลูกแล้วต้นนี้ใช้ไหม
ใช่ครับ
ใช้เหมือนกันใช่ไหมโอ้โหเออเจ๋งอ่ะงั้นเดี๋ยวไปเดินดูต้นอื่นต่อดีกว่าเดี๋ยวมีซ่อนอะไรหรือเปล่ามีแบบเอ้ยต้นไหนแบบหลายๆต้นแบบต้นเสียหรือเปล่ามีไหม
ใช่ครับ ได้ ไม่มีครับผม
ไม่มีนะโอเคไปเดินดูต่อครับผมไป
ได้
โอ้นี่ก็เป็นต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่
ใช่ปลูกใหม่
ครับผม
เพิ่งแต่งครับ
ใบออกดอกคือแบบสวยงามมากเลยนะเห็นอย่างนี้ก็เกษตรกรก็สบายใจนะ
ครับ
ต้นนี้ก็สวยครับทุกคน
ติดลูกแล้วครับต้นนี้
ติดลูกแล้วนี่โอ้แล้วดูใบดิ
ปีแรกครับ
คือไม่ใช่ว่าเราไปดูต้นนู้นต้นเดียวนะอยากให้เห็นทุกต้นเลยว่าต้นนี้ก็คือใบคือเขียวเข้มแล้วก็ใบกลางแล้วก็ใบใหญ่เนาะท็อปเนาะ
ต้นห้าปีถือว่าโอเคแล้ว
ต้นห้าปีถือว่าโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในนิดนึงก็เราก็เข้ามาข้างในเนี่ยเราจะจะเริ่มเห็นแบบว่าช่วงนี้ก็เริ่มมีนี่ละมีลูกอันนี้ลูกใช่ไหม
ครับ เป็นดอกครับ
อ่ะเป็นดอกเป็นดอกเริ่มมีดอกแล้วแล้วก็คือดอกค่อนข้างแบบเยอะมาก
กิ่งเล็กขนาดนี้ออกได้ประมาณนี้โอเค
ถือว่าโอเคเลยใช่ไหม
โอเคครับ เพราะว่าต้นห้าปีครับ ยังเลี้ยงลูกได้ไม่เก่งแต่ออกได้ขนาดนี้โอเค
โอ้นี่เป็นไงถือว่าโอเคเลยนะเท่าที่ดูเนี่ยกิ่งเนี่ยคือเล็กเล็กกว่าแขนผมอีกนะดอกเต็มเลยและที่เหลือเราก็ดูแลกันต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ดูดินดินค่อนข้างแบบว่าดีเลยนะ
ร่วนซุยครับ
นะอย่างนี้ถือว่าดีเลยไหม
ดี
ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรนะร่วนซุย
ร่วนซุยครับ
ครับผมเออก็เหมาะกับการปลูกทุเรียนนะหัวเชื้อจุลินทรีย์ของ เจ เอส พี เนี่ยเขาก็จะไปช่วยปรับสภาพในเรื่องของดินด้วยไปเพิ่มธาตุอาหารสารต่างๆให้ในดินทำให้รากเนี่ยสามารถดูดสารอาหารได้เต็มที่พอรากดูดสารอาหารได้เต็มที่เนี่ยก็ทำให้ต้นโตไวแล้วก็ออกผลผลิตแบบนี้โอ้โหผมชอบต้นนี้มากเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูต้นที่แบบว่าใกล้ตายแล้วแบบว่าเหมือนกับว่าตายไปแล้วแล้วเอามีปัญหาเอาหัวเชื้อจุลินทรีย์มาใช้หน่อยได้ไหมต้นเล็กๆเมื่อกี้เห็นเดินผ่านมาแล้วเห็นชี้บอกให้ดู
ได้ อ๋อ
อ่ะไปไปดูกันไป อ๋อป๊อปนี้เราก็ปลูกสลับสลับกันไปนะมีหลากหลายเลยนะไม่ว่าทุเรียนมังคุดแล้วก็เหมือนแบบผสมผสานนะ
ใช่ครับ ปลูกไว้รองยาด้วยครับ
ครับผมอย่างที่บอกว่าก่อนที่เราจะเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆอ่ะหรือแบบยาอะไรมาขายอ่ะเราก็ต้องมีการทดลองก่อนใช่ไหม
ต้องทดลองเลยครับ ก็ทีแรกทำท่าเหมือนจะไม่รอดนะครับตอนนี้
นี่ ครับผมตอนแรกเป็นยังไงฮะตอนแรกอาการเป็นยังไงฮะต้นนี้
เหมือนขาดสารอาหารนะใบก็เริ่มร่วงอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อนี่นี่
แต่พอใช้ไปก็ฟื้นขึ้น
อ๋อเหรออ๋อ
ครับ ก็ไปต่อได้ ถ้าปลูกใหม่ก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ก็หลายปี
เออจริงนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางทีคือมันไม่คุ้มเลยนะถ้าแบบว่ามันเกิดโรคแล้วปล่อยให้ต้นเขาตายเนี่ยแม้แต่ต้นสิบยี่สิบปียังมีโอกาสเป็นเลยใช่ไหม
ก็ยี่สิบปีหายไปครับ ถ้าเกิดตาย
เออยี่สิบปีหายไปมันก็ต้องมาเริ่มใหม่แล้วกว่าจะได้คุณคิดดูว่าเริ่มทำลูกเริ่มทำอะไรเนี้ยต้องมี สี่ห้า ปีอย่างน้อยนะ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าเขาใช้จริงหรือเปล่าสำหรับหัวเชื้อจุลินทรีย์ของ เจ เอส พี เห็นบอกว่าอยู่ตรงนู้นเต็มไปหมดเลยไปดูกันครับป่ะ โซนนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นโซนที่ให้น้ำให้ยาแล้วก็นี่ครับร่องรอยหัวเชื้อจุลินทรีย์ของ เจ เอส พี ที่สวนนี้เขาใช้ให้ดูเลยครับนี่ใช้จริงหมดเกลี้ยงนี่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 ใช้จริงนะฮะก็จะเหลืออีกสามขวดเวลาการดูแลปกติเวลาเราใช้เราใช้ช่วงไหนยังไงบ้างครับ
จริงใช้ได้ทุกช่วงนะครับตอนนี้
ครับผม
เพราะบำรุงมันบำรุงทุกช่วงเลย เพราะว่ามันเข้ากับยาได้ทุกตัวครับ
อ่าฮะ อ๋อโอเคมันก็สามารถเข้ากันได้
เพราะมัน ครับ มันไม่แพงครับผมก็ใส่ไปราคาไม่แพงด้วย
ราคาราคาสบายกระเป๋าด้วยนะเออโอเคแล้วก็ที่สวนเนี้ยก็คือใช้เป็นประจำมันเลยทำให้เกิดโรคต่างๆที่เราพูดถึงตั้งแต่ตอนแรกเพราะมันคือการป้องกันนะทุกคนที่สวนเนี้ยใช้ช่วงประมาณกี่วันใช้ทียังไงฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ฉีดยาประมาณสิบห้าวันฉีดอย่างนี้เราก็ใส่ไปเลยครับ
ครับ ครับผมก็คือมันเห็นผลเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จะใช้นี่ก็คือจะฉีดช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงไหนฮะ
ส่วนมากจะฉีดเช้ากับเย็นครับ
อ่าฮะเพราะอะไรเพราะอะไรฮะ
เพราะว่ากลางวันไปขายของ
<laughs> โอเคคือเอาง่ายเลยกลางเช้าฉีดแล้วก็กลางวันไปขายของตอนเย็นกลับมาจากร้านก็มาฉีดอีกรอบนึง
ครับ แต่จริงๆอะตอนเช้าพืชมันจะดูดได้ดีที่สุดเลยครับ
อ่ะโอเคไหนๆมาแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราจะมาดูที่สวนทุเรียนเพราะว่าต้องบอกเลยว่าถ้าเขาไม่ใช้จริงอ่ะไม่กล้ามาลองในตรงนี้นะครับเพราะว่าสวนทุเรียนคือมีมูลค่านะทุกคนอ่ะเพราะฉะนั้นไหนๆมาที่นี่แล้วเดี๋ยวจะให้ป๊อปเนี่ยเขาทำให้ดูเลยครับว่าใช้แบบไหนยังไงส่วนผสมอะไรยังไงเท่าไหร่มาป๊อปครับลุยเลย
ถ้าลงใบเอ้ยถ้าฉีดใบผมจะฉีด
ครับ
สองร้อยซีซี ต่อ สองร้อย ลิตร
ครับผม
แต่ถ้าลงดินผมจะฉีด ห้าร้อยซีซี ต่อน้ำ สองร้อยลิตร
อ่าโอเคแต่อันนี้ก็คือเราจะใช้ในรูปแบบของ
ใบ
ใบ
ก็ฝานี้ก็ร้อยซีซีนะครับ
ครับผม
ใส่ไปสองฝา
ครับ นี่มาร์ฟเขาให้ โอเค
ครับผม
นี่ต้องคนอะไรเข้าไหมฮะ
คนครับ
คนหน่อยนะโอเคคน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 นี่มองเห็นไหมครับทุกคนมา เอาละครับหลังจากเราผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำการฉีดพ่นบริเวณใบที่เราคุยกันไว้อ่ะมาสตาร์ทเลย
ครับผม
มาแล้วโอเคนู่นแล้วก็จะไปอยู่ตรงนู้นนะฮะมาตามมา ก็ได้เห็นแล้วนะฮะว่าสินค้าต่างๆที่ก่อนที่จะเอามาขายที่ร้านก็คือต้องมีการทดลองก่อน
ต้องลองก่อน
ซึ่งทดลองได้ผลถึงเอาไปขาย
ใช่
เอ่อเลือกคุณภาพที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าแล้วก็เกษตรกรเนาะโอเคอยากให้ป๊อปฝากร้านนิดนึงครับร้านตั้งอยู่ตรงไหนยังไงเผื่อใครผ่านไปผ่านมาแถวขลุง
ร้านตั้งอยู่ตรงก่อนถึงโรงไฟฟ้านะครับตรงข้างร้านขายสารครับ
ครับ
ตรงข้ามทางเข้าบ้านมันจะล่างนะครับ
ครับผม
หรือมาที่ Facebook ก็ได้ครับร้านสวัสดีเกษตรสาขา
อ่ะฮะ โอเคก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่าสวัสดีเกษตรสาขาขลุง
ครับใน
โอเค
ใน Google Map ก็มี
ครับผมสำหรับใครที่อยากได้ผลิตภัณฑ์หัวเชื้อจุลินทรีย์ของ เจ เอส พี ไปใช้นะครับก็ติดต่อที่ร้านน้องป๊อปได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยได้มาเห็นการขายผลิตภัณฑ์ได้มาเห็นการใช้งานจริงแล้วก็มาทดลองให้เราดูนะครับผมวันนี้ขอบคุณป๊อปมากเลยครับผมขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โหนี่เกษตรกรรุ่นใหม่ตัวจริงอย่างที่บอกไม่ต้องรอให้เกิดป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดครับทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเกษตรสัญจรก็ยังมีคลิปดีๆเยอะแยะอีกมากมายเลยนะครับสามารถกดติดตามแล้วก็กดดูได้ตรงนี้เลยนะครับ